สบายดีสาวจันทร์สิมารีวิว การต้มเส้นข้าวเปียกเนาะเส้นใหญ่ที่สาวจันทร์คั้นนั่นแหละมาเบิ่งวิธีกันเลย ก่อนอื่นสาวจันทร์ก็สิค้างหม้อค้างหม้อไปก่อนเนาะหลังจากหม้อฟดแล้วเราก็จะมาใส่เส้นข้าวเปียกกันสาวจันทร์สิใส่หมูกับไก่ลงไปก่อนเด้อยามมันบ่สุกหลังจากมันสุกแล้วสาวจันทร์ก็สิเอาเส้นใหญ่ลงไปเลยสาวจันทร์บ่ได้ล้างเด้อเพราะว่าบ่ล้างเพราะว่าเส้นอันนี้เขาบ่ล้างเนาะสาวจันทร์มักเหนียวๆหน่อยนึงเอาไปแล้วเราก็สิคนเนาะบัดนี้สาวจันทร์ต้มน้อยเดียวเด้อกินคนเดียวแซ่บบ่สาวจันทร์ใส่ไข่ไปนำเด้อต้มมาโดนนิดนึงเนาะเส้นนี้เพราะมันเป็นแป้งสิงคโปร์เด้อก็ต้มๆไปเลยเนาะเดี๋ยวพี่น้องสุกเลยเนาะสาวจันทร์สิตักใส่ถ้วยเด้อบัดนี้เด้อหลังจากมันฟดเนาะสาวจันทร์ก็สิมาเทบัดนี้อยู่ถ้วยสาวจันทร์ก็สิมีอ่าเจียวกระเทียมไข่แล้วก็หอมเนาะสาวจันทร์ใส่หัวงอกไปนำหวดเลยเพราะสาวจันทร์บ่อยากให้ไข่สุกปานใดแซ่บบ่คนเลยแล้วนะแซ่บบ่พี่น้องไข่ก็พอดีสุกเลยเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ไปสกินนะกินนะสาวจันทร์บัดนี้นะสาวจันทร์สิใส่มะเขือลงไปนำบ่วงหนึงไปบัดนี้ ไปอยู่ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อไปไปมาเด้อจ้ามากินน้ำสาวจันทร์บัดนี้นะเด้อจันต้มแล้วเรียบร้อยแล้วสาวจันทร์ใส่กล้องหน้าเด้อจะเป็นวุบวุบเลยเด้อแซ่บบ่มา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 สุกูสุคนมากินน้ำสาวจันทร์นะกินดีบ่เนาะมาเด้อมาเด้อข้าวเปียกข้าวเปียกสาวจันทร์เฮ็ดเองเส้นใหญ่หั่นเลยเส้นมันก็สิประมาณนี้เนาะก็แซ่บบ่มามามาดูทุกคนบ้านนี้แซ่บแซ่บอาจารย์ขอกินแป๊บชื่อมันเนาะมามากินสาวจันทร์โตมื้อนี้สาวจันทร์สิเป็นกินกะปิตัวนี้เด้อสุดยอดกินแล้วสาวจันทร์ก็สิกินอะโวคาโดมักอะโวคาโดเด้อนี่เด้อเสี่ยวเอาให้บ่ได้ซื้อเสี่ยวเอาให้พี่น้องมามามาอยู่มากินบัดนี้นะ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อมาเด้อ แค่เขาอยู่ห้านเด้อพี่น้องสี่ห้าคนเราดังก็บ่ได้ มืดบัก อาจารย์เห็นถ้วยข้าวเปียกมือถึงหน้าจะจันดีไปเลยเด้อ อาจารย์จะซีนใกล้ แซ่บแซ่บเส้นนิดเองพี่น้อง จะจันป้อนเด้อเด่นมาเนี่ยน้อยเด่นเนาะ เส้นมันก็สิประมาณนี้เหนียวดีพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง ข้าวต้มบ่ต้องล้างเส้นก็ได้เนอะ ว่ามันเหนียวๆเดี๋ยวแซ่บ ซักเครื่องพี่น้องฮ้อนแต่เช้านะ มันตกหลายมือไปซักเครื่องมันซักเครื่อง ซักผ้าเช็ดมือเนี่ยอยู่ฮานเนี่ย เสียงมาดังนะน้อง น้ำน้ำนะ เห็นไหม ดอกแก้มแบบน้องกองหน้า เหยียบสีทางไกลทางไกลมากินสจันเด้อ แซ่บจัด ช่วงกระบาดเลยพี่น้อง หิวข้าวพี่น้องนะ สิบเอ็ดโมงละ มีเสียงแซวอาจารย์ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าแขกคนอยู่ห่างสี่ห้าคน
เอา
เอาจนแซ่บท้องเลยนะ อาจารย์ใส่ไปละสองบ่วง เป็นแบบนี้ มืดเนาะ เราที่ตั้งโกงเดี๋ยวเดี๋ยว มันจมอะไร อาจารย์ใส่ไปละสองบ่วงอาจารย์มากลับอีกแล้วครับ ไอ้เรากินพอเบื่อนั้น แซ่บคักไปน้องเลย แซ่บแซ่บแซ่บแท้ๆเลยบ่เป็นตัว เฮ็ดเองยองเอง เฮ็ดก็บ่คือฝีมือตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮ็ดเก็บมาก็ว่าแซ่บเนาะฝีมือเราเอง แซ่บ ตาย เส้นมันเหนียวขนาดเลย เหนียวเหนียว มะขาวทองเลยเนาะ กินก็ดีนู่นเลยพี่น้องมันบ่ข้าวเนี่ยครับกินแต่ว่า ชื่อปลาขาวทองชื่อแต่บ่ข้าวมันไล่เลือดไล่ลมดีเลยพี่น้อง ลดตรงส่งลดไขมันก็ได้ มาพี่น้องมาต่ออะโวคาโดแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ จันจะกินอะโวคาโดให้เบิ่ง จันใช้น้ำตาลไปนิดนึงเนาะกินใช้น้ำตาลเด้อ จันบ่มักใส่นม เนาะมักใส่นมมักใส่นมก็ได้ มันบ่ได้เละปานใดพี่น้องพอดีกินซำนี้ กินนี่มีประโยชน์เด้ออะโวคาโดนี่พี่น้อง อาจารย์ search บน Google แล้วมีประโยชน์ ผู้หญิงกินให้ดี พระจันทร์บ่มักเละปานใดส่ำนี้พอดีกินยำของยำแบบมันๆนะเนาะ ใช้น้ำตาลด้วยจะบ่บ่มักใส่นม มักใส่นมข้นก็ได้ สดๆจากต้นเลยเลยนี่พี่น้องบ่บ่มีสารเด้อบ่ได้ซื้อมาแต่เวียด เจ้าให้อยู่เทศบาลเนี่ย แค่น้ำหวานก็แซ่บ คือจะทำแค่น้ำหวานมักอื้อ แค่น้ำหวานนั่นมักอื้อ น้ำหวานมักแตงขอโทษพี่น้องแซวนิดนึงเพราะแขกอยู่หานหลาย เขาร่วมกันดังดัง เวียดก็ได้ ต่อ อืมเป็นมันจะแซ่บ อย่างที่ลาพี่น้องมาแซวโพด บ่ฮู้ความเรื่อง เขาร่วมกันโอ้พิรุธ คนสองคนพันคนเป็นสิบพี่น้องว่ะ ลากัน แล้วคลิปนี้จะลาไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องจันทร์พากินพาเที่ยว ฝากเป็นกำลังใจนะพี่น้องเด้อ นะว่าผิดพลาดประการใดสจันก็ขอโทษขออภัยเนาะ จันจะไปกินต่อซะน้ำเชียร์ ยาวสบาย อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อเตือนเดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อ บาย